เอ้ยนี่จริงอะแกก็เอาชนะฉันให้ได้สิมาดิขาใครกลัวได้เลยวัเตะเขาเรียกว่าเตะหรือพระเจ้าเตะให้เออเป็นไล่ละเข้าก เออลฉันก็คือสกิีดอบทอเล็ตอ่าจีด้วยอ้าอยากไปด้อีกทอยเล็ตนึ่งตู

กีนมาชนหน้าฉันโอ้โหฉันอ่อนแรงเลยโอ้โหเออเออเลือดไ่ไหวแล้วเออเออตุ่ดงเออตุ่ดงแป๊บอืมดูสิไปดีดดับดับดับเนี้สิสิไดีดดับดัดัดิบดิบอ๋อเดี๋ยวฉันลุยเองนะสมศรีเอ้ยไม่ใช่สมศรีสมศักดิ์ดิเออาเอา what the fuck อะสมศักดิ์เดี๋ยวฉันลุยเองโอเค Just a little drop, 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 just give me deep, deep. We're to the paradise. Hey, press button. Press button. We're heading to the paradise. Just give me a deep, deep. we hear to about it skip me, skip skip oh my! Hey, why not? Mak Mana Billy Cik Cik K Naik Cik Cik D Dab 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 Yes yes